ดูดวงคนเกิดปีระกา ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชค โชคดีปีนี้เอาจริง บารมีปู่นาคให้รวย ปี2567ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง การยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีในต้นปี การที่ท่านอึดอัดกับปัญหาต่างๆ จะเจอกับใครบางคนที่จะเข้ามาปาดประหารคอยกลั่นแกล้ง แต่ปีนี้เอาจริงแล้วถึงเวลาแล้ว ที่ท่านจะได้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านกับใครบางคนจะได้ต่อสู้และเจรจากันให้จบกันภายในปีนี้ ปีนี้มีการยื้อแย่งความเร่าร้อนกันเกิดขึ้น การจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดในโชคชะตา มนต์มหาเสน่ห์จะเข้าข้างท่านแล้ว ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เปรียบ คู่อริ กู้ศัตรูของท่านจะแพ้พ่าย ด้วย หน้าที่การงานการเงินและโชคชะตาของท่าน เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จท่านจะได้เป็นผู้มีอำนาจหรือว่ากำบังเหียนเหนือกว่า ท่านได้จัดแจงตามแบบแผนกับปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดความตึงเครียดเล็กน้อย แต่ยังไงก็แล้วแต่จะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ รุ่งโรจน์แช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จโชคชะตาของท่านอยู่เกณฑ์ชะตาที่ดีแล้วคนเกิดปีระกา ปีนี้จะร่ำรวย ครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี